ตอนนี้ปาก็ขอพูดกันถึงหลักแห่งการปฏิบัติ การปฏิบัติที่จะให้ผลกันจริงๆผมเคยพูดมาแล้วในตอนก่อน ว่าจงใช้เวลาจุกจิกจุกจิกของเราเป็นเครื่องการกระทำสมาธิ อย่างที่พูดมาวันวานนี้ว่าเวลาทำการทำงานก็ดี ใช้งานเป็นสมาธิ เดินไปบิณฑบาตเดินไปธุระจะทำอะไรก็ตามอย่าทิ้งลมให้ใจเข้าออก พยายามทิ้งลึกลมให้ใจเข้าใจออกไว้เสมอ แต่ว่าถ้างานนั้นไม่เหมาะสมกับการใช้ลมให้ใจเข้าหายใจออก เราก็ใช้จิตจับอยู่ที่งาน ว่าเวลานี้เราทำอะไรเราได้หญ้าหรือ เราก็ใจจับไว้เฉพาะเวลาที่เราได้หญ้ามือเราถือจอบจอบเราฟันดิน หรือเราถากหญ้าจะถากตรงไหนตั้งใจไว้โดยเฉพาะ อย่างนี้ก็เป็นการฝึกอารมณ์ของสมาธิไปในตัว เราจะทาสีเราจะต่อตะปูเราจะเลื่อยไม้เราจะโบกปูน เราจะทำอะไรทุกอย่างตั้งตั้งใจทำในกิจนั้นโดยเฉพาะ เอาจิตจับไว้โดยเฉพาะในเรื่องนั้นอย่างนี้เป็นการทรงสมาธิ ทำสมาธิให้ทรงตัวไปในตัวเป็นการฝึกในงาน สำหรับวันนี้ยังไม่พูดถึงด้านวิปัสสนาญาณ ก็จะพูดในวงแคบๆของสมาธิเท่านั้น มีอีกวิธีหนึ่งที่เคยฝึกกันมา ผมก็ดีเพื่อนของผมก็ดีหลายๆท่านก็ดี เขาใช้วิธีฝึกต่อสู้กันแบบนี้ หนึ่งซ้อมการต่อสู้กับความเหนื่อย เราเหนื่อยมาก็ดีเราร้อนมาก็ดี เดินทางไกลมาเหนื่อยๆแล้วก็มันร้อนจัดสมัยโน้นมันไม่มีรถไม่มีเรือมันหายาก จะไปมาติกาบางสกุลจะไปไหนกันทีก็ใช้การเดิน เดินมาร้อนร้อนร้อนแล้วก็เหนื่อยจัด พอมาถึงที่ เรื่องผ้าออกถ้ามันร้อนไม่เป็นไรเข้าห้อง ในขณะเดียวกันนั่นเอง เราก็อยู่ในห้องของเราโดยเฉพาะ ไม่ยอมให้เหงื่อแห้งไม่ยอมคลายความเหนื่อย นั่งปรับหรือว่านอนลงจิตจับสมาธิทันที จับลมให้ใจเข้าให้ใจออกว่าจิตมันจะทรงตัวไหม ถ้าจิตยังไม่ทรงตัวดีเพียงใดเราจะไม่เลิก แต่ว่าการอย่างนี้ท่านทั้งหลาย มันเป็นการระงับความเหนื่อยขึ้นดับความร้อนดับความเหนื่อยไปในตัว เมื่อจิตเข้าถึงสมาธิเล็กน้อยคือคณิกะสมาธิความเหนื่อยมันก็คลาย พอจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิมีปีติเป็นอารมณ์ตอนนี้เองมันจะหายเหนื่อยทันที ความร้อนความกลุ้มมันจะหายไป และความเหนื่อยจากทางร่างกายมันก็จะไม่มี ต้องพยายามต่อสู้อย่างนี้นะครับ การสำเร็จมรรคผลและได้ฌานสมาบัติ ไม่ใช่ได้มาจากป่า ส่วนใหญ่จริงๆเขาได้ในที่มวลชนมากๆ เพราะการเจริญสมาธิจากป่าในแดนสงัดที่ว่าได้ผลดีและไม่จริง ถ้าหากว่าจิตยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจ้าเพียงใด ถ้ากลับเข้ามาหาหมู่ชนเมื่อไหร่เมื่อนั้นมันเกิดการกลุ้มทันทีต้องมาฝึกกันใหม่ แต่ว่าจะถามว่าทราบเรื่องนี้ได้ยังไงครับผมก็ขอตอบว่าผมชนกับมันมาแล้ว ทุกอย่างการอยู่ในป่าช้าการอยู่ในป่าชัดการอยู่ในถ้ำผมทำมาแล้วทุกอย่าง แต่ผลจริงๆที่ได้ทรงตัวก็คือต้องเข้ามาต่อสู้กับกลุ่มคน นั่นเราอยู่คนเดียวมีการสงบสงัดไม่มีอะไรรบกวนใจ เราจะทรงอารมณ์อย่างไรก็ได้ เหมือนเราปักไม้ไว้ในที่สงัดลมไม่พัดน้ำไม่ไหล ไม่มีใครไปจับเขย่าไม้มันก็มีอาการทรงตัว ปักแน่นหรือไม่แน่นมันก็ทรงตัวอยู่ได้ ถ้าไปปักที่น้ำไหลเชี่ยวลมพัดแรงมีคนเขย่า ถ้ามันไม่แน่นจริงๆมันก็ทรงตัวไม่ไหว ข้อนี้มีประมาณชั้นใดจิตของเราก็เหมือนกัน ที่จะได้ดีกันจริงๆก็ต้องต่อสู้กับอารมณ์ที่เข้ามาขัดขวาง และการอาการที่ต่อสู้กับความเหนื่อยและความร้อนนี่ ผมเคยทำแบบนี้นะ เคยทำแบบนี้บางทีผมทำงานเหนื่อยๆนี่ไม่ดีกำลังเหนื่อยหอบแฮกๆนั่นแหละ ผมหยุดพับนั่งเพียงสลังเพียงฝาปักจับอารมณ์สมาธิ จับเมื่อไรมันทรงตัวเมื่อนั้น อารมณ์สบายทันทีนี่ฝึกที่ต้องฝึกแบบนี้ เวลาทำงานเหนื่อยๆแต่ว่าเวลาที่จะนั่งทำแบบนั้นระวังนะอย่าให้ใครเขาเห็น การนั่งสมาธิให้คนเห็นพระพุทธเจ้าท่านทรงปรับว่าเป็นอุปกิเลส มันจะมีการโอ้การอวดอยู่ในตัวเสร็จใช้ไม่ได้ ต้องรับนั่งเฉยๆสบายๆใครจะว่ายังไงก็ช่าง ประเดี๋ยวหนึ่งเราก็ลุกไปทำงานของเราใหม่ นี่ประการที่สองต้องพยายามต่อสู้กับเสียง เวลานี้สะดวก ในการต่อสู้กับเสียงนี้อย่าใช้เสียงมันดังนักชาวบ้านเขาจะรำคาญ วิธีต่อสู้กับเสียงก็คือ ขณะที่เราพบกับเสียงที่เราไม่พอใจ เขาคุยกันเอะอะโวยวายเราย่องเข้าไปใกล้ๆถ้ามันไม่มีที่ลับเราก็เข้าไปใกล้ๆทำตามองเมื่อดูอะไรสักก็ช่าง เอาจิตจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกรู้ดูที่ว่ามันรำคาญในเสียงไหม ถ้าทำอย่างนั้นไม่สะดวกเวลานี้วิทยุของเรามีบันทึกเสียงของเรามี เวลาเราจะทำเปิดเบาๆนะ อย่าไปให้คนข้างๆเขารำคาญ เปิดวิทยุฟังเบาๆมันจะเป็นเพลงละครอะไรก็ตาม ขณะเดียวกันนั้นเราก็ใช้อารมณ์กำหนดอานาปานุสติกรรมฐานหรือภาวนาไปด้วยก็ได้ หูได้ยินเสียงเพลงเสียงพูดในวิทยุชัด แต่ว่าถ้าจิตของเรา ไม่รำคาญในเสียงนั้นอย่างนี้ใช้ได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทำไปทำไปจนกระทั่งจิตหูไม่ได้ยินเสียงเลยยิ่งดีใหญ่นั่นเป็นอาการของฌานสี่ เท่าที่ฝึกกันมาผมเคยฝึกอันดับแรกใช้แผ่นเสียง ชุดหนึ่งให้เด็กเล่น เมื่อเด็กเล่น เด็กก็เอะอะโวยวายไปตามเรื่องแล้วก็ใช้เสียงมันก็เปิดเสียงเพลงด้วย สมัยก่อนก็ใช้วิทยุขยายเสียงแผ่นเสียงแบบไขลาน ต่อมาแผ่นเสียงเดียวหรือสายเดียวเราสู้ได้ ก็ไปซื้อมาอีกเครื่องหนึ่ง เพลงไม่เหมือนกันให้เด็กอีกพวกหนึ่งเล่นมันก็เถียงกันมาเถียงกันไป ฝ่ายนี้เปิดเพลงอย่างนั้นฝ่ายนั้นเปิดเพลงอย่างโน้นเรานอนกลาง นอนจับลมให้ใจเขาออกภาวนาไปจนไม่รำคาญในเสียงในที่สุดเสียงนั้นดังดังแว่วน้อยลงมาทุกทีทุกที จนกระทั่งถึงระดับไม่ได้ยินเสียงเลยนี่ใช้ได้ ต้องต่อสู้แบบนี้เสมอๆจนกระทั่งมีอารมณ์ชิน อารมณ์ชินขึ้นมาเสียงได้ยินเสียงที่เราไม่พอใจเมื่อไรหรือว่าเราพอใจเมื่อไรก็ตาม เราจะเข้าสมาธิได้ทันทีทันใด นี่ว่าการถึงการฝึกจิตให้คล่องในการเข้าสมาธิ ถ้าทำได้อย่างนี้อารมณ์จิตจะทรงตัว พยายามทำ